ล่องซีเบิงบักนาวสมหวานเบอร์ต้นต่างต้นมันหักสมต่างกันแม่เอ้ยนะครับอย่าเริ่มเด้อแม่เด้อหนึ่งกุมภา กาเบอร์สองนะครับเลือกคนเก่าได้แบบเดิมเลือกคนเดิมได้แบบเก่าพี่น้องอุบลรัฐเข้านะครับเปลี่ยนนะครับเลือกสุภวัฒน์เบอร์สองเด้อแม่แม่ฝากเบอร์สองเด้อนะครับ เบอร์สองแม่น เปลี่ยนคนใหม่เบิ่งผู้ใดเขาเอาเงินมาให้เขากะกาเบอร์สองคือเก่าหั่นล่ะ นะครับโอ้คือได้หดผักแต่แรงหัวแรงแค่แม่ นะครับผักงามตัวล่ะ สวัสดี
คนล้างรถ
ผู้ล่างรถ ล่างรถทุกมือเข้ากับถือคุณพี่เอกคุณบอกรอกคือเก่า นะครับ ฝากกันเด้อแม่เด้อ กาเบอร์สองลองของใหม่
ฝากกันได้ลูกหลานนี่นี่ฝากคนสอน
พูดจากผู้จากคนเหมือนอำเภออีกต้นนี้ สวัสดีพี่น้องนะครับทางหน้าโรงเรียนภูคำเบานะครับสวัสดีเด้อหัวหน้าอย่าลืมไปเลือกตั้งเด้อล่ะ หนึ่งกุมภากาเบอร์สองนะครับกาเบอร์สองลองของใหม่นะครับเลือกแน็กสุภวัฒน์ทางการผู้สมัครสจจากพรรคประชาชนนะครับฝากพี่ฝากน้องด้วยนะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ขี้นี่มันอยู่นี่
โอ้นี่เราขายไอศครีม เอารถไอติมไผ่ท่องขันผู้ใดแลนมาทัดเฮี้ยนเพิ่นอยู่นี่เด้อนำมาสื่อเอาเฮี้ยน สุภวัฒน์ สุภวัฒน์เบอร์สองสุภวัฒน์พรรคประชาชน
โอ้ยอย่าเบิ่งพญานาคเกี่ยวดีขนาดวะ
อือเอาอยู่ที่สร้างปั้นดอก
เกี่ยวดีขนาดเราทางนี้
สวัสดี คำมาแรกมา
เย็นแล้วเด้เย็นแล้วเด้
อุบลรัฐย่ามอัสดงนี่เป็นตะเบิง
แห้งว่าดิ บ่หนาวปานใด หนาวอยู่แต่บ่หนาว มันก็ได้สี่บ้านหนึ่ง
เอามีเวลายังอีกจักมื้อเนี่ยมื้อนี้ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้าสามสิบ
ยี่สิบเก้าสามสิบ
สามเอ็ดได้อยู่
สามเอ็ดได้อีกสามมื้อ
ได้สามมื้อ
แม่กาพอคาพัฒดีครับผมอย่าลืมนะครับหนึ่งกุมภาเลือกสจพรรคประชาชนนะครับกาเบอร์สองกาเบอร์สองล่องของใหม่เลือกคนเก่าได้แบบเดิมเลือกคนเดิมได้แบบเก่าพี่น้องอุบลรัฐเข้าล่องเปลี่ยนเบิงนะครับกาเบอร์สองล่องของใหม่ ไผ่มาล่องซี่ต้นบักนาวสีหวานเวอร์ต้นต่างต้นมันหักสมต่างกัน นะครับพี่น้องล่องกาเบิงล่องเขียนเบิงนะครับล่องคิดเบิงล่องกาเบิงนะครับ
บ้านยังนี่ ตอนนี้ก็บ้านนี้อยู่บ้าน
โอ้บ้านเดียวกัน
ก็เบาแม่
โอ้ใหญ่ตัวนี้
คนละคุ้มตัวนี้
คนละคุ้มอ้าเดี๋ยวว่าคุ้มหน่อยเว้ยใหญ่ปะนี่
โรงเรียนอยู่กลางๆนะ
เนี่ยก็
โรงเรียนอยู่
โอ
ไป้ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
โอ้คุ้มใหญ่ตัวนี้ไอ้
เขาก็ไปครับตลาด ทำที่ตลาดนี่เหรอ
คำเลยแหละอยุตลาด มึงเลย
เอาเอาเจ้าเบ้าทะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือเสียงของพรรคประชาชนนะครับผู้จากผู้สมัครเบอร์สองสุภวัฒน์ข้างกลางนะครับ เมื่อนี้มาประชาสัมพันธ์ขอคะแนนเสียงนะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับผมเสาร์นี้นะครับฝากพี่ฝากน้อง เอาคนพรรคประชาชนมาล่องรับใส่งานเบิ่งนะครับสวัสดีนะครับฝากด้วยนะครับเบอร์สองนะครับเสาร์นี้นะครับอย่าลืมกาเบอร์สองเข้าคูหากาเบอร์สอง
อ๋อ
วนกลับ
สุดเลยตอนนี้
นี่วนไปนี่วนไปนี่
เลี้ยวขวา
เอ้า
ขึ้นไปอยู่บ่ ไปเลยบ้านเป็นทางใช่ไหม
พออยากขับรถ
ขออนุญาตกลับรถนะเด้อพอเด้อนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันเสาร์อย่าลืมไปใส่สิทธิ์เลือกตั้งเด้อพอนะครับหนึ่งกุมภากาเบอร์สองเลือกแน็กสุภวัฒน์คังกลางผู้สมัครสจจากพรรคประชาชน เบอร์สองเบอร์สองนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์วันเสาร์นี้กาเบอร์สองอีแม่ได้ยังใส่แรงเนาะ ได้ยังใส่แรง
ฝากด้วยนะจ๊ะ
ฝากด้วยครับเบอร์สองนะครับขอบคุณนะครับ
เอา หนาวบ่ยามมื้อคืน อยู่นี่ลมบ่ ลมคักบ่ เอาบรรยากาศก็ดีพ่ออดพ่อหนาวนะครับ คือออกชิดเบ็ดตะแรกแต่ว่าน่ะ
ออกเด้อเขาก็ว่ารักอยู่ไอ้เนี่ย
บลักดอกปากเข้าอยู่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับขออนุญาตใส่เสียงฮัลโหลโปประกาศนะครับเสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่นี่เป็นเสียงจากพรรคประชาชนผมผู้ใหญ่อรรถพลบัวพันธ์ครับมากับผู้สมัครสจพรรคประชาชนอำเภออุบลรัตน์แน็กสุภวัฒน์ข้างกลางหนึ่งกุมภาพันธ์วันเสาร์นี้พี่น้องอุบลรัตน์เลือกสุภวัฒน์เป็นสจ เลือกสุภวัฒน์ไปชนเลือกพรรคประชาชนไปงาน
สวัสดีครับคุณแม่ครับฝากเบอร์สองนะครับผมเสาร์นี้นะครับคุณแม่ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับแม่
อย่าลืมนะครับหนึ่งกุมภากาเบอร์สองนะครับหนึ่งกุมภากาเบอร์สองเลือกผู้สมัครจากพรรคประชาชน
สวัสดีนะครับ
สวัสดีไทยเงียนนี้ด้วย เบอร์สองเลือกพรรคประชาชนนะครับเลือกสุภวัฒน์ข้างกลางเบอร์สอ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 งนะครับ กี่อะไรเอ่ย กี่ยัง กี่ยัง กี่หมู
กี่หมู
ฮะ จะให้ไปหาเสียงแล้วก่อน นะครับจอดก็ได้ญาติมันครับ แม่ฝากให้ด้วย
ฝากด้วยครับฝากด้วยนะครับเบอร์สองนะครับ
เบอร์สอง นะครับเลือกพรรคประชาชนเลือกคนรุ่นใหม่ไม่ชนเลือกพรรคประชาชนไม่ใส่งานนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานำ
สวัสดีครับ
โอ้ คือเอาตะเวนเถอะล่ะ เอาครับค่อยๆค่อยๆเขาหัวสั้นกินข้าวแซ่บ เอาพอกินข้าวแซ่บก็พอนะ
ฝากกันนะคะ
ฝากกันเด้อว่ามันพร้อมกันก็พูดแล้วตี
เบอร์สองนะครับ
ถึงคนละทางถึงคนละทีม เอาฝากกันเด้อลูกพี่เด้อเบอร์สองนะครับสุภวัฒน์คังการเบอร์สองพรรคประชาชนพรรคสีส้ม
ฝากด้วยครับคุณแม่ครับ
นี่บักท่านอันนี้บักท่านอันนี้ต่ำแซ่บ ต่ำใส่หำบักมี่ใส่
บ่คันน่ะ
เอาไปไปจอด
บักนัดเอ้ย
เฮ็ดเมียงวะ
แซ่บที่ปากลำบากที่ดากกันเหรอ
โอ้
กินมันปากอยากมันท้องเที่ยวขี่มันขา
ยากบ่เรียนภาษา
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับตาสวัสดีครับอย่าลืมเด้อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันเสาร์ไปเลือกตั้ง
สวัสดีครับ
เบอร์สอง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  นะครับหนึ่งกุมภากาเบอร์สอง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  ไม่ยัง หัวเราะอะไร เราเป็นแล้วเราก็ใส่เราก็ไม่ขี้มาดแล้วเราก็ใส่
โซ่ง่ายง่าย
โอ้ยใส่กัน ของไทยใช่ไหมเนี่ย นั่นเรียก นี่แต่เป็นคนของ ตะกี้มันเป็นสูง
อ๋อนี่บอกบางเจสอน
เออหาดโน่นท่านนี่
เออแม่นล่ะครับว่า
อุ้ยทำไมซ้ำจัง
ดีเก่งดีๆเก่งดีๆโอ้
อ้าว แม่จับได้เด้อ
มาบีบแก่ทักทายย่ามมือข่อยส้มยาก ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับขออนุญาตใส่เสียงฮัลโหลโปประกาศเสียงนี้เป็นเสียงจากพรรคประชาชน ผมครูใหญ่อรรถพลครับวันนี้ขออนุญาตเอาโตมาหาเอานามาเจอ
โอ้น
เอาเบอร์มาบอกครับมาพบพี่พ่อน้องทางบ้านโนหาดโน่นท่านเฮาเด้อนะครับพี่น้องครับหนึ่งกลุ่มผ้าไอ้เบอร์สองนะครับเลือกพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลเขายุบพรรคเก่าเราไปเราเกิดใหม่ในนามพรรคประชาชนนะครับพี่แม่ ได้พรรคเกษตรกินกับหยัง สิกินกับหยังพรรคเกษตร กับบักฮุงย่ำแรงกินว้ายกินย่ำแรงมันจิบ่เข้าห้องน้ำ
คอกหมูตัวนี้
กินแม่นปากอยากแม่นท้องเที่ยวขี่มันขา
คอกคอกหมูคือหยัง
นะครับ ฝากบอกพี่น้องโอ้อันนี้คอกหมูเลยกลางบ้านเลยนะครับสวัสดีไปยังผู้ตากผ้า คือได้ซักผ้าย่ำแรง สวัสดีครับ นะครับอย่าลืมเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเรียกตั้ง เอินพยาบาลก็ได้คือเก่าละ
ผู้ใหญ่
อะ สิเรียกไอติม บ่สิเรียกหมู่ผมเป็นบ่โอ้ยกะเรียกแน่ หมู่ข่อยหาเสียงแม่ป่านนี้บ่มาเลี้ยงหมู่ข่อยอยู่เว้ย
เดี๋ยวมาลายวะที
ฝากเบอร์สองเด้อพอเด้อเสียสีสมคือกันอยู่
หนาวหนาว
เหมาบ่ก็ได้ดอกอ้ายหาเสียงอยู่ซื่อบ่ก็ได้เพิ่นสิว่าใบแดงหมู่ข่อยบันทึกภาพมันสิถือกฎหมายเขา เขาแกล้งกันแกล้งกันหมู่ข่อยอยู่
ได้เป็นก้อนสิมาเหมาดอกโอเคค่ะ
เอออย่าอย่าเฝ้าเอา
จ้าขอบคุณค่ะ
นะครับ สวัสดีไปยังบ้านปลายไม้ สวัสดีไปยังบ้านปลายไม้นะครับเดือนนี้ไม่ได้มาเจอกันนะครับเดือนนี้ติดหาเสียงขออนุญาตมากายกันยามหาเสียงนะร้านบ้านปลายไม้นะ
สวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับสวัสดีแม่สวัสดีครับ
เบอร์สองนะหนุ่มน้อยแม่
สวัสดีพี่เอ็มบ้านปลายไม้นะครับ